สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ตัดตะระตัดตะระตัดตะระตัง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  โอ้ยมาแล้วได้แล้วทุกคน เต็มเต็มศูนย์หกหกนะคะศูนย์หกหกโอ้ยแต้มได้โตเน้นได้เนาะเอ้ย ได้กันไหมคะ มีใครได้ไหมสามสามสายสามตัวเรารอดแล้วทุกคนข่อยบอกแล้วมือนี่จังใดกะซ่าบูหมูกระทะเอ้ยมั่นใจค่ะตึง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 ว้าย เงินแสนแค่ปากซอยเท่านั้นตัวได้กันอยู่บนเนาะเอ้าสายสามตัวขอเสียงหน่อยนะคะ สายสามตัวว้ายสาใจอีซอยนักนะคะ โอ้ยดีใจกับ เอฟ ซี นะคะ เอามีใครหมานไหมนะคะ มีใครได้ไหมเนี่ยเต็มเต็มเน้นเน้นนะคะ ทุกคนเต็มเต็มเน้นเน้นแต่ว่าอยู่ในชุดใหญ่ของเรานะคะ อยู่ในชุดใหญ่เพราะว่าชุดเล็กจับไม่ได้นะคะ ชุดเล็กนี่มันเน้นไม่ได้ค่ะ ต้องมาดูแบบว่าชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มแล้วค่อยเน้นอีกรอบนะคะ ทุกคน ว้าวตัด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 ไปอุ้ยเด่นบนหลานสุดยอดเลยอุ้ยต้องขอบคุณเด่นบนหลานนำค่ะ อุ้ยได้กันไหมนะคะ ทุกคนเน้นเน้นเลยเต็มเต็มเลยค่ะแต้มก็ได้นะคะ นี่แต้มสองนะคะ แต้มสองศูนย์หกหกเน้นเน้นหลักร้อยอุ้ยเน้นแต้มเน้นอันนี้ให้เนาะนี่ตัวเน้นเลยนะคะอุ้ยเมื่อกี้ครูเองทุกคน เฮ้ยสามตัวตรง ตัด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  ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายเอาสายสามตัวเราเฮแล้ว เอามาดูกันนะคะ มีสูตรไหนเข้าบ้างดับเรานะคะ เอาอยู่ทุกสูตรนะคะ หลังหวยออกนะคะ เราก็จะมาเจอกันเลขดับนะคะ โอ้ยแอดดีใจเนี่ยทุกคนคอยบอกแล้วเจ้าที่ให้เบิ้ลให้หามเจ้าที่ให้เบิ้ลให้หามอีกหกหกอีกตัดตะเดตัดตะเดตัดตะเดตังตังตึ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 งเอาผู้ใดได้หกหกเจ้าที่เนี่ยดึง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  บอกแล้วค่อยมั่นใจคักเด้องวดนี้ว้ายต้องถ่ายแอดมั่นใจแนวนี่แหละค่ะ มันจะมีเซนส์นะคะ ทุกคนถ้าไม่มั่นใจนะ <laughs> แอดสิซื่อๆอยู่ค่ะว้ายเห็นบ่ค่ะโอ้ยมันก็ต้องลงทุนเนี่ยเนาะมันก็ต้องมันก็ต้องหลายคู่หน่อยนะคะ หลายคู่บางท่านอาจจะบอกโอ้ยหลายตัวปะนี่บ่แม่นเม็ดเดียวโอ้ยแค่นี้แอดก็ดีใจค่ะดีใจเนาะมันก็ได้สุดความสามารถแล้วนะคะ มันก็เฮ็ดได้เท่านี้ละค่ะ โอ้ยสามตัวเนาะร้อยตัวพันตัวนะคะโอ้ยก็สร้างข่อยดีใจข่อย <laughs> ข่อยถือว้ายจังได๋ก็คุ้มก็ข่อยไปสองตัวละค่ะ ว้ายเบิ่นหามเจ้าที่อีกเด้อค่ะอู้เจ้าที่บอกแล้วเจ้าที่เจ้าที่บอกว่ามีเบิ่นข่อยบอกแล้วเจ้าที่ข่อยเลิศตึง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 ได้หกหกอีกอุ้ยได้หกหกเจ้าที่ได้เบิ่นหามเจ้าที่อีกปัง เอาเงินอีสอยขึ้นมาค่ะ เอาเงินอีสอยขึ้นมา เต็มเต็มนะคะ ทุกคน ออกตามสถิติเม็ดเดียวเราอีกนะคะ แต่งตะได้ข่อยบอกแล้วไผบ่มีหกบ่ได้เงิน แต่งตะแรงแดงแต่งตะแรงแต่งตะแรงแดงแต่งแต่งแต่งตะแรงแดงแต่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 งตะแรงเดี๋ยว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 ไปฝึกซ้อมใหม่ ข่อยบอกแล้วโบลักสีดำสิมา เห็นโบแดงแสลงใจอยากแซงให้ตาย ด้วยไผเมื่อเว้ย <laughs> อ่านี่นะคะ ทุกคนเนาะโอ้ย เอานี่แหละค่ะทุกคนเต็มเต็มนะคะ เม็ดเดียวของเรานะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ เจาะเข้าอีกแล้วนะคะ เจาะเข้าอีกแล้ว เดี๋ยวให้ดูกันนะคะ เม็ดเดียวของเรานะคะแต่งแตงแดงแต่งโอ้ยอุ้ยเหงื่อออกเต็มตัวอยู่มือสั่นค่ะ <laughs> เอาศูนย์หกหกสองศูนย์นะคะ โอ้ยเสียดายค่ะสองศูนย์ลางบ่มีเฮ้ยสองศูนย์นะคะศูนย์มาจริง ๆนะคะ ว่าแล้วหนึ่งก็ได้ศูนย์ก็ได้ แต่ว่าสามนี่มันยังไม่เคยเดินนะคะ มันยังไม่เคยเดินนี่มันเดินตามตัวเก่านะคะ เห็นไหมคะ ผลเอ่อสถิติมันมันมีผลนะคะ มันมัน มันช่วยได้เยอะค่ะ มันช่วยได้เยอะทุกคนต้องเก็บสถิติต้องดูนะคะ หลังวันพระออกวันพระนะคะ แล้วเลขไหนมันจะเดินนะคะ เลขไหนมันจะเดินมันแบบมันมันไม่ได้เดินเดินขนาดนั้นนะคะ มันไม่ได้เดินแบบปกติขนาดนั้นนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ยแต่ถามว่าศูนย์สี่หกนี่ เอฟ ซี เต็มเต็มเลยนะคะ ถ้าเป็นศูนย์สี่หกนะคะ ตัวที่แอดมินให้เนาะมีเอ่อหนึ่งสี่หก ศูนย์สี่หกนะคะ เออ นี่นะคะอ่ะสถิติวันพุธนะคะ วันพุธที่เก้าเนาะวันพุธที่เก้านะคะ มันออกสองศูนย์หกสองสองเอาเบิ้ลอีกค่ะทุกคนนะสอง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 เอ๊ะสองสองออกสองครั้งแล้วนะคะ ขออนุญาตก็ลืมเขียน สองสองนี่ออกสองครั้งสองสองสามสามโอ้ยแต่เลขรถแอดทั้งนั้นเลย เลขรถแอดนะคะสองสามสองสองสองสามเอียงนี่แหละจำบ่ได้ค่ะ แต่งตะแรงแดงแต่งตะแรงแดงแต่งตะแรงแดงแต่งแต่งแต่งตะแรงแดงแต่งอ้าผู้ใดบ่มีหกบ่ได้เงิน ผู้ใดบ่มีสองบ่ได้เงินอุ้ยอาจารย์ปัญญากับหลานนะคะ ว่าแล้วชนกันนะคะ มาอุ้ยมันหนีหกสองนะคะ เอฟ ซี ไปสองหกสองเก้าเยอะนะคะ มันหนีเลยนะคะ โอ้ยขออภัยหลายๆเด้อโอ้ยแอดดีใจเนี่ยค่ะงวดก่อนแอดถือกินค่ะ ว้ายงวดก่อนนี่เฮ็ดเซเวอยู่ค่ะเว้ยก็ยังว่ายากแต่น้ำสามตัวหลายข่อยบอกแล้ว ตึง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 จังได๋ก็คุ้ม เอาสองศูนย์หกสองสองนะคะสองศูนย์หกสองสองนะคะ เลขที่เดินวันพุธนะคะ เดินดีสุดๆเลยเป็นสองเป็นแปดนะคะ ที่เห็นด้วยตาเปล่าเนาะเอาแบบที่เห็นด้วยตาเปล่าชัดๆเลยนะคะ เป็นสองเป็นแปดค่ะสองนำโด่งเพื่อนนะคะแปดรองลงมาเก้ารองลงมาสามรองลงมาหกรองลงมาตามลำดับเลยนะคะ ทุกคนเบิ้ลที่มาวันพุธนะคะ เบิ้ลที่มาวันพุธนะคะ สามสามสอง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 นะคะ ทุกคนนี่นะคะ หลักร้อยของเราที่ยังไม่มาวันพุธนะคะ ก็คือ เอ้าสามมาวันพุธแล้วจีเอ้าสามมาแล้วนี่วันพุธนะคะ โอ้ วันพุธสามมาแล้วเนาะนี่เนาะ โอ้ สองสี่สองมันต้องไม่เดินสิ โอ้ มันก็เดินเลยตัวนี้ โอ้ อย่าไปหาว่ากับมัน อย่าไปยุ่งกับมันเนาะเฮา หนึ่งนะคะ หนึ่งกับสี่นะคะ ที่ยังไม่เดินวันพุธนะคะ นอกนั้นก็เดินตามสถิติ ติ๊กผิดติ๊กถูก อันนี้คือถูกแล้วนะคะ เป็น เป็นเล่มใหม่นะคะ ที่เราเก็บสถิติเนาะ สองมา โอ้ ถือว่าสอง สองเดินดีนะคะ วันพุธนี่สองมาแรงนะคะ ทั้งหลักลงหลักร้อยแล้วก็อะไรก็ดีนะคะ เดี๋ยวรอดูสูตรอีกรอบหนึ่งนะคะ รอดูสูตรนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าอะไรยังไงนะคะ นี่สถิตินะคะ มาดูดับของเรานะคะ ดับของเราค่ะทุกคน ดับของเรานะคะ เอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ ดับของเรานะคะ ดับของเรานะคะ แต่งตะแรงแดงแต่งตะแรงแดงแต่งตะแรงแดงตั้งแต่งเด้งตะแรงแดงแดงแตกแตกแต่งตะแรงแดงแดงแตกแตกแต่งตะแรงแดงแดงแตก โอ้ยบ่ถึงแต่เสาเฮือนค่ะ ห่วยได้ละเนาะ บ่ได้จังได๋เจ้าที่เพิ่นให้ปานนั้นเนาะ บอกแล้วนะคะ บอกแล้วเจ้าที่ โอ้แต่ว่าสองศูนย์แอดบ่มีค่ะ โอ้ย ไอตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนาะ แต่ว่าแต้มบนหลุดค่ะ โอ้ย แต้มบนหลุดแต่เสียดายค่ะ โอ้ย นี่นะคะ สามตัวชุดเน้นนะคะ เน้นสุดๆแล้ว เบิ่งที่ล่ะ ศูนย์ ศูนย์หกศูนย์นะคะ ศูนย์หกเก้านะคะ โอ้ย ศูนย์สี่หกนะคะ นี่นะคะ หลักศูนย์นะคะ ทุกคน เอ้ย เกือบแล้วพวกเจ้า เกือบแบบว่าได้ชุดเล็กแบบเต็มๆเน้นๆนะคะ นี่ เน้นสุดๆนะคะ เน้นสุดๆจะเป็นหนึ่งเป็นศูนย์นะคะ ทุกคนเน้นสุดๆเนาะ นี่แอดเน้นให้นี่ สามหางนี้นะคะ ศูนย์หกหกนะคะ เอ้ย เกือบ เอฟ ซี ได้เฮกันนะคะเนาะ โอ้ย น้อยตัวมัน มันทำยากค่ะ แอดถึงไม่ ถ้าว่าเน้นสุดๆมันก็เน้นได้แหละค่ะ แต่จะเข้าไหมแอดไม่รู้นะคะ แอดชอบชุดใหญ่นะคะ ส่วนตัวชอบสามตัวมากๆเลยนะคะ สามตัว ข่อยบ่มักเด้อสองตัว อ้าว ดับของเรานะคะ ดับของเรานะคะ เอาอยู่ทุกสูตรนะคะ ทุกคน ดับของเราเอาอยู่ทุกสูตรเนาะ ดีใจกับ เอฟ ซี ด้วยนะคะ หกสองนะคะ ดับสนิทนะคะ หกสอง ดับสนิทเลยนะคะ หลักร้อยถือว่าช่วยเราได้เยอะนะคะ ช่วยเราได้เยอะ อ่ะ มาดูเลขดับกันเลยนะคะ มาดูเลขดับก่อนที่จะให้ดูนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ เอาดับหลัก เอ่อ ดับหลักหน่วยบนนะคะ ดับหลักหน่วยบนนะคะ นี่เลยนะคะ เห็นชัดเจนไหมเนาะ อุ้ย แอดก็หิวข้าวจนมือสั่นละค่ะ ตั้งแต่ เก่งหวยอยู่ บ่ได้กินข้าวกินน้ำได้เว้าก็เว้าเถอะ โอ้ย บ่กินแล้วสิไปกินเบียร์แล้ว เอานี่เด้อค่ะ นี่เด้อ อ่า งวดต่อไปดับหลักหน่วยของเรานะคะ สี่สามค่ะ สี่สามนะคะ ก็ขออย่าให้หลุดนะคะ มีสูตรใหม่กับสูตรเก่า สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะคะ อ่า สี่สามค่ะ แคปเลยนะคะ สี่สามนะคะ ตัดตะระดะตัดตะระดะตัดตะระดะตัด โอ้ย แต่ว่าสายเจาะไม่รอดนะคะ สูตรล้านนะคะ ตายเลยนะคะ โอ้ นี่สองเก้าสองเก้านี่ดังนะคะ สองเก้าดังมันแอบมาสองศูนย์นะคะ ทุกคน แอบมาเลยหนีเลยนะคะ เลขนี้เลยเนาะ สองศูนย์นะคะ ทุกคนเนาะ โอ้ สองศูนย์นี่เลขเข้าฟันอันนั้นด้วยตัวนี้ เอานี่นะคะ ทุกคน สี่สามนะคะ สี่สามค่ะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ สี่สามเนาะนี่นะคะ สี่สามค่ะ สี่สามนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ ทุกคน สี่สามนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นหลักสิบนะคะ หลักสิบเอ่อ หลักสิบบนนะคะ หลักสิบบนของเรานะคะ หลักสิบบนของเราเนาะ หลักสิบบนของเรานะคะ ให้ไปที่เอ่อ ดับสองนะคะ ดับสองนะคะ ทุกคน ดับสองก่อนนะคะ ดับสองอีกอันนึงค่ะ อีกอันนึงลืมสูตรนะคะ เปิดสมุดทดสูตรก่อนนะคะ เออเดี๋ยวเจอกันในชุดสรุปนะคะ อีกสูตรหนึ่งนะคะ แอดลืมค่ะ สูตรหนึ่งจำไม่ได้ค่ะ ทุกคน น่าจะอยู่ในสมุดทดนะคะ น่าจะอยู่ในสมุดทดหาบ่พอ หาไม่เจอนะคะ ทุกคน รอก่อนเด้อค่ะ รอก่อนเด้อ แอดจำไม่ได้นะคะ ว่ามันสูตรไหนนะคะ ว่าแอดใช้สูตรไหนนะคะ ทุกคน ไอ้ดับที่สองเนี่ยค่ะ เนี่ยสูตรปรับปรุงเนี่ยค่ะ เดี๋ยวทบทวนก่อนนะคะ ไม่อยากทำแบบรีบๆนะคะ อันนี้เราก็เอาสูตรที่เรา ชินก่อนนะคะ นี่นะคะ อันนี้อย่าพึ่งเด้อ อันนี้ก็ดับอยู่นะคะ เอาข่อยไปติกลักหน่วยบาทเนี่ยโอ้ยตายละข่อย โอ้ยขออภัยหลายๆค่ะ หลังหวยออกก็จะประมาณนี้นะคะ อาการนะคะเอานี่เนาะก็ดับอยู่แล้วโอ้ปากกากระบอก อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะอ่ะมาดูดับไอ้นี่นะคะ ดับเออหลักร้อยนะคะ ดับหลักร้อยของเราก็เอาอยู่ทั้งสองสูตรนะคะ ดับหลักร้อยนะคะ อีกสูตรหนึ่งก็ลืมอีกแล้วค่ะ <laughs> สูตรใหม่ลืมอีกแล้วนะคะ ทุกคนจำได้บางอาทิตย์ก็จำได้บางอาทิตย์ก็ลืมนะคะ ต้องไปเปิดสมุดนะคะ สมุดนะคะ อันนี้เปิดไม่ทันมัวแต่กรีดนะคะ ทุกคนก็เลยให้ดูสูตรเก่าก่อนนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ คือสูตรเก่าของเรานะคะ เสียงดังฟังชัดไหมเนาะนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมเนาะอ่ะดีใจมากนะคะ ดีใจด้วยกับทุกท่านนะคะศูนย์หกหกนะคะ เราก็ดับอยู่ทั้งหกทั้งสองนะคะ ดับอยู่ทั้งหกทั้งสองนะคะ ทุกคนดีใจด้วยเนาะ อ่ะอันนี้ให้ไปที่ดับหลักร้อยหกนะคะ สูตรนี้เดี๋ยว เปิดสมุดก่อนนะคะ เปิดแล้วค่ะหาบ่พอสมุดทดค่ะ นี่นะคะมัวแต่กรีดอยู่นะคะ ทุกคน นะสามตัวเราแตกนะคะ โอ้ยเอียงกระซังข่อยดีใจย้อนสามตัวข่อยแตก <laughs> โอ้ยแอดดีใจในงวดก่อนแอดถือกินค่ะ โอ้ยงวดก่อนนี่ก็เกือบถูกนะคะหกห้าเจ็ดนะคะโอ้เสียดายมาก โอ้ไม่งั้นถูกทุกงวดเลยนะคะ โอ้แต่ว่าทำไมมันออกล่างสองศูนย์หกหกเนาะถือว่าจับยากค่ะ ถือว่าจับยากสองศูนย์นะคะ เอฟ ซี บอกว่ามีทุกสองนะคะ ยกเว้นสองศูนย์อ่ะสู้กันต่อไปทุกคนนะ ออกแบบมันหนีสองหกเนาะ นี่นะคะ ดับหลักสิบล่างนะคะ ดับหลักสิบล่าง โอ้ยแอดดีใจนี่เด้อแอดขออภัย <laughs> แอดดีใจเนี่ยค่ะ งวดก่อนนี่โดนเจ็บหนักค่ะ งวดนี้โอ้ยได้ขึ้นค่ะ งวดนี้ได้ขึ้นได้หกหกอีกนะคะ แต่สองศูนย์นี่ไม่ได้ค่ะ ไม่มี ไม่มีในระบบเลยนะคะสองศูนย์โอ้ยอายุหลานยี่สิบเลยยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ดนะคะหวยออกแล้วแม่นอีกแล้วตูโอ้ย เนี่ยวันที่สิบเก้านี้นะคะ วันที่สิบเก้าเดือนนี้แหละค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะ หวยออกแล้วแม่นคักว่ะ อีหลีได้ข่อยหวยออกแล้วคิดพัวโลดค่ะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ ดับนะคะ ดับ ดับหกนะคะ หลักสิบนะคะ สูตร เอฟ ซี ให้ดับหกนะคะ สูตรแอดให้ให้ให้แปดนะคะ เออสี่ไม่มาจริงๆเนาะสี่หายเลยนะคะเอามาดูกันนะคะ ว่าสูตรไหนเราเข้าบ้างนะคะ ทีนี้นะคะว้ายพร้อมกรีดหรือยังคะอุ้ยแอดจึ้งมากเลยนะคะ วันนี้ขอเป็นนางเอกนะคะ ทุกคนโอ้ยขอเป็นนางเอกเด้อค่ะ วันนี้นะคะอ่าให้อีสาได้ค่ะให้อีสาได้แอดให้แอดได้เนี่ยอ่ะตารางของเรานะคะ ตารางของเราแตกหกตัวอีกแล้ว เย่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 นะคะ ตารางแตกหกตัวนะคะ โอ้ยเสียดายแต้ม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 บนหลุดนะคะ แต้มบนหลุดแต่ว่าได้ตัวเน้นนะคะ เรียบร้อยนะคะ เต็มเต็มค่ะ เข้าอีกแล้วนะคะ อุ้ยเก่งจริงเลยนะคะทุกคนนอนเจ้านั่นแหละว่าบ่เป็นแต่อยากซื้อค่ะ เอฟ ซี วะ <laughs> หวยผู้ใดสิบอกว่าเจ้าของเขาดีเนาะผู้ใดสิไปบอกว่าโอ้ของข่อยเขาดีเด้ออ้าวไผสิไปรับประกันแอดก็เฮ็ดบ้าๆบอๆของแอดไปนี่ล่ะค่ะว่าติอ่าบอกแล้วผู้ใดบ่มีหกบ่ได้เงินมื้อนี้นะคะ เอานี่นะคะ จึ้งมากๆเลยดีใจกับ เอฟ ซี ด้วยนะคะนี่นะคะ เม็ดเดียวของเราแตกแล้วนะคะ เม็ดเดียวแตกนะคะ สูตรดั้งเดิมแตกนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ หลักร้อยของเราเข้าตัวเน้นเย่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 คือว่าเน้นแค่ศูนย์หนึ่งเนาะก็สามมันไม่มานะคะสามมันไม่มานี่นะคะ เน้นนะคะ นี่เน้นศูนย์หนึ่งสามนะศูนย์หนึ่งสามนะคะ ชนกันนะคะโอ้ยเอาหนึ่งสามของหลานมาหลักหลักร้อยหลานหลุดตลอดเลยนะคะ นี่หลานหลุดและสงสัยจะต้องได้อันนี้ใหม่เนาะหลักร้อยนี่อันนี้ก็มีศูนย์นะคะ มีศูนย์นะคะ ทุกคนเอ้ยเอานี่นะคะ ล่างนะคะ ไม่มีสองศูนย์นะคะ งวดนี้หลักสิบแอดหลุดค่ะ หลักสิบหลุดนะคะอู้เสียดายสองศูนย์งวดก่อนนี่มันคือจังแอดนี่อยู่เด็เนี่ยหลักสิบหลุดหลักสิบดันสตาร์ทตั้งแต่สามนะคะอู้แทนที่มันสิให้สองเนาะเนี่ยหลักสิบหลุดแต้มเข้านะคะ แต้มสองใช่ไหมคะสองแต้มสองบนล่างเลยนะคะโอ้ยแต้มข่อยหลุดเด้อแต้มสูตรแอดหลุดนะคะสองตัวแต่หลานเข้าตลอดเลยนะคะ แต้มของแอดเจาะหลุดอีกแล้วนะคะ แต่ว่าแต้มเข้านะคะ ทุกคนนี่แต้มเข้านะคะ โอ้อุตส่าห์เน้นสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์โอ้ยมาสองศูนย์เนาะล่างเนาะบนเรามีไหมโอ้บนมันมาอยู่นี่เนาะค่ะโมเมนต์ข่อยสลับสูตรกันวะ <laughs> นี่นะคะ ทุกคนนี่นะคะหกหกนะคะบริสลับบริสลับถือแล้วแต่ว่าโอ้ยเสียดายนะคะ หลักสิบนะคะ โอ้ยแอดเอาหลักสิบเนาะโอ้ยแทนที่จะเอาหลักสิบตัวนี้ลงไปเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยังว่าละสูตรมันให้แบบนี้นะคะน่าเสียดายไม่งั้นเข้าทั้งชุดบนชุดล่างเลยนะคะนี่นะคะหกหกนะคะแต่ว่าไม่มีแต้มนะคะไม่มีแต้มแต่ว่าอยู่ในชุดที่เน้นนะคะอยู่ในชุดที่เน้นนี่โอ้ยแอดเริ่มสตาร์ทเน้นตั้งแต่หกเจ็ดนะคะหกเจ็ดสี่หกสามหกนะคะโอ้ยมาหกหกเนาะมาหกหกนะคะนี่นะคะทุกคนมันก็เข้านะคะนี่ถ้าถ้าเป็นตัวเน้นแล้วมันก็จะชุดนี้นะคะปากกาสีแดงนี่คือเน้นนะคะพวกปากกาสีแดงนี่คือเน้นนะคะเน้นแล้วก็เลือกชุดที่เราจะเอาไปเสียดายนะคะถ้าแอดมีแต้มสองนี่อู้เพอเพอมีสิทธิ์เข้าสามตัวตรงชุดชุดเล็กนะคะนี่แต้มแอดหลุดตั้งเจ็ดตัวแปดตัวนะคะอู้หาหาขั้วตับนะคะมีทุกตัวยกเว้นตัวออกนะคะโอ้ยขอเซ็งดิอ่านี่สามตัวของเรานะคะสามตัวชุดเน้นน่าเสียดายเนาะศูนย์หกเก้านะคะชุดเล็กนะคะนี่นี่เราจะเน้นนะคะนี่เราเน้นนะคะแอดก็เน้นให้นี่อันนี้คือเน้นให้สุดๆนะคะสุดความสามารถแล้วนะคะศูนย์สี่หกน่าเสียดายเนาะทุกคนอ่ะสู้กันใหม่นะคะต้องมีสักวันละค่ะนี่ละค่ะแอดก็หัดจับไปนะคะหัดจับไปด้วยเซนส์ด้วยนะคะเลขเจ้าที่ด้วยเจ้าที่อ่ะเจ้าที่ให้เบิ้ลค่ะแอดก็ว่าแล้วนะคะนี่นะคะเข้าสามตัวตรงนะคะชุดสี่ตัวยังไม่จับเข้าเลยนะคะนี่ได้แปดสี่ศูนย์หกศูนย์โอ้ตัวนี้ถ้าเป็นหกอีกตัวหนึ่งนะคะโอ้ยแตกสี่ตัวเลยจับไม่ได้นะคะแอดจับไม่ได้เลยนะคะแต่แอดจับได้ศูนย์เยอะนะคะถือว่าจับได้ศูนย์เยอะอยู่เนาะทุกคนเนาะนี่นะคะแตกสามตัวค่ะหลักสิบหลักพันหลุดหลักพันหลุดนะคะนี่เด่นล่างของเรานะคะกอดคอกันมานะคะนี่นะคะใครสายรูดนะคะบนหลานนะคะงวดก่อนหน้านั้นแอดชนสองห้าก็มาห้าใช่ไหมคะงวดก่อนงวดนี้ชนเอ่อชนนะคะชนหกนะคะงวดนี้ชนสามหกก็มาหกนะคะทุกคนนี่ชนสามหกนะคะนี่นี่เนาะจับกันเลยนะคะนี่หกหกนี่เห็นบอนี่หกหกได้นี่อ่าจับคู่กันนะคะแอดกับหลานนี่ได้หกหกเลยนะคะเออว่าจึ้งมากเลยนะคะเออโอ้แต่ว่าเด่นล่างแอดนะคะเด่นล่างแอดมันกอดคอกันมาหลานมันไม่มีสองนะคะล่างสูตรล่างหลานอยากจะมีปัญหาอยู่นะคะทุกคนโอ้เจ้าแม่กับอันนี้นะดับของเรานะคะเอาอยู่ทุกสูตรนะคะดับของเรานะคะนี่เนาะเราให้ดูนะคะอาจารย์ปัญญานะคะอาจารย์ปัญญาเข้าไปที่สองนะคะอาจารย์ปัญญาเข้าไปที่สองหลานก็เข้าแค่ตัวเด่นนะคะอีกสูตรหนึ่งก็หลุดแล้วนะคะถือว่าเริ่มหลุดยาวแล้วนะคะสูตรใหม่นะคะนี่สูตรล้านนะคะมีสองหนึ่งมีเก้าหนึ่งมีโอ้มีเก้าสองเนาะน่าเสียดายเนาะทุกคนเนาะไม่มีศูนย์นะคะนางไม่มีศูนย์นะคะทุกคนนี่ค่ะอุ้ยฝนตกหนักเลยเดี๋ยวแอดรีบไปกินข้าวเนี่ยอาจารย์ปัญญาฟันสองนะคะเต็มเต็มสายวิ่งสายรูดนะคะได้เงินชัวร์ค่ะอาจารย์ปัญญานี่แน่นอนเลยนะคะโอ้จึงมากๆเลยนะคะทุกคนผู้ใดบ่อันนี้ก็หลุดเนาะเอานี่นะคะดับของเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูนี่นะคะชุดนี้เอาใส่เลยเฮ้ยสูตรสามตัวเฮาอันคือยกดูเทแอดบ่ยกบ่ได้ค่ะย่าน เอฟ ซี เห็นมืออันเรียวงามค่ะ นี่นะคะ สูตรนี้นะคะ นี่มันหลบหกสองนะคะ ทุกคนนี่สองศูนย์หกหกนะคะ หลบอีกแล้วนะคะเนาะนี่อุตส่าห์ให้หกสองนะคะ นี่ ถ้าว่ามันมันเป็นหกมาแบ่งมาตรงนี้นะคะ เอฟ ซี ยังได้สองหกด้วยนี่สองหกศูนย์หกอย่างเงี้ยเนาะสองหกศูนย์หก เอฟ ซี ยังได้นะคะ เอฟ ซี ยังได้เลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ยพระเอกของเรานะคะ ดีใจด้วยกับสายสามตัวนะคะ ตัวเองนี่แหละค่ะ สายสามตัวตัวเน้นนะคะ อย่างว่าล่ะค่ะ มันเน้นยากมันฟันยากนะคะแอดก็มาหาเอาชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มแอดก็จะเน้นให้อีกรอบนะคะ เราก็เน้นตามอย่างเงี้ยแหละค่ะ เราจะไปล็อกที่หนึ่งล็อกที่ศูนย์นี่คือล็อกที่เราเน้นเนาะพวกเนี้ยค่ะ หน้าแรกนี่จะเป็นหน้าที่เราเน้นสามไม่มาจริง ๆนะคะสามไม่มาจริง ๆ แต่ว่าหน้าแรกนี่มันเข้าแต้มเข้าตัวเน้นหมดเลยนะคะเนาะเข้าแต้มเข้าตัวเน้นหมดเลยนะคะ มันดันมาหลุดนะคะ มันดันมาหลุดตรงนี้นะคะ อ๋อเนี่ย มันดันมาหลุดตรงนี้นะคะ ถ้าตรงนี้ไม่หลุดนะคะสี่หกหกนี่มันจะได้ขึ้นแท่นนะคะ เนี่ยมันมันดันมาแต้มหกค่ะ ตรงตรงตรงเนี่ยตรงเด่นสี่เนี่ยค่ะ มันดันมาแต้มหกนะคะ โอ้แสดงว่าถึงนี่มันก็ แต่ว่าตัวนี้นี่ เอ้ยมันเข้าห้าอัน แสดงว่าอันที่เข้าห้าอันมีสิทธิ์ลุ้นเลยนะคะนี่ มันเข้าห้าอันถ้าตัวนี้นะคะ มันโอ้ยถ้ามันเข้าอีกตัวหนึ่งนี่แอดจะเน้นให้แบบสุดๆเลยนะคะ ทุกคนเนาะเนี่ยมันเสียดายนะคะ มันเข้าตัวเน้นเข้าแต้มนะคะ เข้าหมดเลยนะคะ แต่ว่าแต้มช่องนี้มันไม่ได้นะคะ มันไม่มีแต้มหกถ้ามีแต้มหกนี่อุ้ยแอดจะไม่ลังเลใจที่จะแบบเน้นแบบสุดๆเลยนะคะ เอาคอยกระสิยกยอดไปหมดแล้ว แต่ถ้าเบิ้ลนะคะ เบิ้ลเรามีแค่ตัวเดียวบ่เบิ้ลมีแค่ตัวเดียวเนาะนอกนั้นเป็นหามนะคะศูนย์หกหกเหมือนจะมีแค่ตัวเดียวหรือเปล่านะคะหกหกนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะมีนอกนั้นมีเบิ้ลไหมเป็นหามหมดเลยนะคะ เป็นเบิ้ลหน้าเนาะเออถ้าแอดนี่ก็เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะอ่าขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ กับแนวทางของทางช่องนะคะ ขอให้ปังอีกเนาะนี่นะคะ สถิตินะคะ สถิติเป็นประโยชน์ค่ะงวดหน้ามันก็จะออกสองศูนย์หกอีกนะคะสองศูนย์หกมันก็สิออกอยู่แค่นี้แหละมันบ่ไปออกไซดอกค่ะ เอานี่นะคะ หลักหน่วยหลักหน่วยนี่จึ้งมากๆเลยนะคะ แต่ว่าย่องร้ายกับบ่ได้ค่ะ แต่แอดชอบดับหลักสิบนะคะ นี่แอดชอบดับล่างของตัวเองมากๆเลยนะคะอ่ะดีใจกับ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ไปกินข้าวกันเด้อจ้ะไปกินข้าวก่อนโอ้ยหายใจหายคอทั่วท้องแล้วได้ทุนคืนค่ะได้ทุนคืนงวดก่อนนี่ตายคักจ้ะเจ็บหนักงวดก่อนเจ็บหนักโอ้ยงวดก่อนนี่เฮงมากหลายได้ปะงวดก่อนมากหลายงวดนี้เบิ้ลค่ะเราก็คุยกันอยู่นะคะ ว่าเบิ้ลวันนี้ยังไงก็เบิ้ลนะคะ เบิ้ลจริง ๆนะคะ เพราะว่ามันเลขวันที่มันหนีเจ็ดเจ็ดนะคะ ไปออกหกหกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนนะคะ ดีใจด้วยนะคะกับ เอฟ ซี นะคะ ที่ปังเอ้าขอขอโซ่เม็ดเดียวอีกไหมเหอะสูตรล้านนะคะ เข้าเก้าสองสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า